แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนคลับบอสโจน้องอุ๋งอิงเฮลั่นทั้งประเทศทั่วประเทศเลยค่ะพี่น้องบอสโจกับน้องอุ๋งอิงให้โชคแฟนคลับอีกแล้วโอ้โหดีใจสุดๆเลยค่ะสาวกุ๊กก็ดีใจเพราะว่าสาวกุ๊กก็ได้โชคนำอ่ามือก่อนมือปิดวงแล้วก็เป็นวันเกิดเมื่อวานนี่เนาะเป็นวันเกิดของบอสโจยมนินทร์ในวันที่สามสิบมิถุนายนแล้วที่นี่แฟนคลับแฟนคลับเอาไปลุ้นลุ้นหวย ถูกค่ะพี่น้องเต็มเต็มเลย อ่าอ่าวันเกิดเพิ่นวันที่สามสิบหวยออกศูนย์สามแล้วน้องอุ๋งอิง พี่น้องเนี่ยฟังบอน้องอุ๋งอิงบอกว่าแก้วกาแฟสามแสนบาทคุณเลยนั่นแหละแฟนคลับก็เอาไปตีอีกค่ะพี่น้องแฟนคลับก็เอาไปตีหวยอีกโชคดีกันอีกค่ะพี่น้องตรงกันเลยกับของบอสโจวันเกิดบอสโจแล้วผู้ใดได้ติดตามบอสโจมาตั้งแต่ต้นๆปีก่อนๆย้อนไปปีหกหกวันเกิดเพิ่นก็ออกคือกันค่ะพี่น้องออกเหมือนกันสามศูนย์ศูนย์สามนี่แหละคือกันเลยป๊าดข่อยละขนลุก เป็นพ่อลูกคู่บุญที่มีบุญบารมีเยอะมากๆแฟนคลับติดตามก็ได้โชคไปนำเพิ่นก็ได้ให้โชคแฟนคลับไปนำค่ะพี่น้องบอสโจก็ได้โพสต์เบิ่งหวยออกมื้อหันนี้เนาะออกวันเกิดข่อยอีหลีสามศูนย์เพิ่นว่าอุ้ยลืมซื้อเพิ่นว่าแต่ว่าแฟนคลับได้โชคกันทั้งประเทศเลยพี่น้องตอนนั่งลุ้นหวยอยู่แหม อุ้ยบ่ได้ไทยตอนลุ้นหวยแหมตอนนั่งลุ้นหวยอยู่พี่น้องเขากำลังออกนะตอนแรกมันก็ออกอ่าสองตัวก็ออกแปดเก้าเนาะบาดนี้ออกมา อ่า เลขรางวัลที่หนึ่งตัวใหญ่นะมันเอิ่นตัวบนเนาะพี่น้องเนาะ ออกหาศูนย์สามเลขท้ายป๊าดของห้องกรีดลั่นเลยแม่ข่อยก็ตกใจนั่งอยู่ข้างอีหยังเนาะข่อยถึกหวยข่อยได้โชคนำว่าซั่นพ่อแม่พี่น้องได้โชคคือข่อยบ่พี่น้องอ่าได้โชคคือสาวกุกบ่นี่แฟนคลับบอโจบางคนก็มาคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะว่าเก้าแปดเต็มอาญะอ่า แล้วก็ข่อยก็เกิดสามศูนย์ผู้นี้ว่า อ่าวันเกิดบอโจ บางคนก็ว่าศูนย์สามสามศูนย์อันแต่ว่าข่อยซื้อบ่อันได้พี่น้อง ข่อยซื้อได้เด้ข่อยซื้อแต่อายุอ๋อเพิ่นก็ซื้อแต่อายุบอโจเนาะสี่สิบเอ็ดปีเพิ่นว่า อ่า นี่ล่ะค่ะเสียดายนำบอโจเด้บอโจเพิ่นบ่ได้ซื้อค่ะพี่น้องบอโจบ่ได้ซื้อกาแฟลูกสาวแก้วละ สามแสน เห็นบ่ อ่าบางคนก็ซื้อแต่อายุบอโจ ไม่คิดว่าจะออกศูนย์สามกาแฟน้องอุ๋งอิงแก้วละ สามแสน นั่นอ่าออกหาศูนย์สามลืมคิดพอบางคนก็ว่าลืมคิดพอกาแฟส้มแก้วละ สามแสน ที่น้องอุ๋งอิงบอกเนาะพี่น้องเนาะเออบางคนก็อ่าบอกว่าออกทุกปีจริงๆถ้าใครติดตามบอสโจมานานจะรู้อ่าผมเชื่อแต่สี่สิบ เอ็ด หนึ่งสี่อายุบอสโจเนาะเสียดายเพิ่นบ่ได้ซื้อศูนย์สามหมานบอเพิ่นก็เลยถามเออส่วนมากคนก็มาคอมเมนต์ว่าเป็นไดแก้วกาแฟลูกสาวหล่าว่าซั่น สามแสน อ่า ดวงสมพงษ์กันอยู่อายุก็ซื้อวันเกิดก็ซื้อว่าซั่นอ่าผู้นี้ถือน้ำบอสโจอยู่ค่ะซื้อทั้งอายุซื้อซื้อทั้งวันเกิดปีที่แล้วก็ออกแมนปีที่แล้วก็ออกอ่าข่อยถูกบอสผู้นี้ว่าออกทุกปีซื้อแต่อายุบอสว่าซั่นลืมซื้อวันเกิดบอสโจสามสิบหมานบอปีที่แล้วก็ออกตัวนี้ไหมจำได้แมนปีที่แล้วก็ออกเพราะวันเกิดบอสโจออกตัวเดียวนี่แหละอืมออกทุกปีเลยพี่น้องเกิดวันเดียวกันกับหนุ่มโจคนนี้บอกเจ้าของวันเกิดคือสิถือหลายเนาะแต่ว่าบอสโจเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ซื้อเพิ่นว่าค่ะพี่น้อง นี่ อ่าอู้หูดีใจกับคนโชคดีด้วยนะคะบอสโจเนาะล่าสุดเพิ่นก็โพสต์อ่า เกี่ยวกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงตอนนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นหมอลำนำร่องหลายๆเรื่องดีใจหลายๆครับที่ได้เป็นผู้นำในเรื่องดีๆหลายๆอย่างแมนค่ะพี่น้องบอโจนี่ เพิ่นเป็นผู้ผู้นำที่มีคุณภาพผู้นำที่ดีผู้นำที่ให้แล้วผู้นำในด้านโซเชียลที่ถือได้ว่าเป็นอันดับหนึ่งของเมืองไทยเลยก็ว่าได้ที่นำโซเชียลของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง มาจนถึงทุกวันนี้ เป็นผู้นำเลยในด้านโซเชียลถ่ายลงเพจลง YouTube ทุกช่องทางทั้งต่อต่อแล้วไม่ใช่แค่ วงสาวน้อยทำลูกน้องก็ทำค่ะทำทั้งวงผู้ใดเฮ็ดผู้ใดได้ผู้ใดสั่งโตตนเจ้าของผู้นั้นได้เพิ่นวาจั่งสิแมนความบอโจเว้าทุกอย่างค่ะเพราะว่าใครที่มีตัวตนในสาวน้อยใครที่มีช่อง YouTube ใครที่มีโซเชียลน่ะในมือ จะสามารถสร้างตัวตนให้แฟนคลับรู้จักเรารู้จักเรามากขึ้นมากยิ่งขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ แล้วที่นี่แห้งมีลูกสาวมีลูกพ่อลูกคู่บุญยิ่งมีน้องอุ๋งอิงโอ้โหวันปิดฤดูกาลนี้มีคนสุดยอดเลยโดยเฉพาะน้องอุ๋งอิงเนาะพี่น้องเนาะน้องอิงไม่ต้องพูดเลยถึงเรื่องพวงมาลัยได้ตลอดไม่ใช่แค่ได้วันปิดวงวันก่อนหน้านั้นหลายๆวันนะวันธรรมดาก็ได้ร่วมวันพิเศษวันอะไรได้หมดมีแต่หลายจนล่าสุดวันปิดวงนี่แหละ โอ้โหทุบสถิติเลย สาวกุกยกให้เปลี่ยนโมเมนต์แต่สาวกุกเด้แฟนคลับทั้งประเทศเลยยกให้น้องอิง เป็น number one เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งของสาวน้อยมหัศจรรย์ที่ ที่เป็นนักร้องหมอลำที่เป็นหมอลำที่อายุน้อยที่สุดที่ได้พวงมาลัยเยอะที่สุดด้วย พวงมาลัยวันปิดฤดูกาลหรือว่าในทุกๆวันที่ไม่ได้ปิดฤดูกาลในฤดูกาลที่ผ่านมา อ่าถือว่าน้องเป็นอันดับหนึ่งอันดับต้นๆของเมืองไทยของเมืองไทยเลยก็ได้ก็ว่าได้เรื่องพวงมาลัยเนาะพี่น้องเนาะ บอสโจนี่ก็คือ ป๊าด สุดยอดผู้นำอีหลีอ่ะแฟนคลับว่ายังไงบ้าง พอบอสโจโพสต์ถึงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่เป็นหมอลำนำร่องหลาย ๆ เรื่อง ดีใจครับที่ได้เป็นผู้นำหลาย ๆ เรื่องอ่าคุณท็อปสลาวุธพลอยประดับก็มาคอมเมนต์ใต้คอมโพสต์เดี๋ยวรอชมคลิปคลิปคลิปในช่องคนลูกทุ่งถ้าใครอยากฟังเกี่ยวกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเกี่ยวกับบอสโจ ไปฟังได้ที่เพจคนลูกทุ่งเพิ่นก็ได้เว้าอยู่ค่ะอ่าคุณท็อปพิธีกรเพิ่นก็ได้ออกมาเว้าถึงบอสโจถึงสาวน้อยถึงหนังค่ายอ่อแน่สินะคะพี่น้องถึงวงวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ถึงเรื่องหนังนำอ่าแล้วกันหนังไก่เชียว นี่แหละค่ะพี่น้องกำลังถ่ายทำกันอยู่ กำลังค่อยๆถ่ายทำนี่มือปิดวงเพิ่นก็ถ่ายทำตัวพี่น้องถ่ายถ่ายทำเรื่องอ่าหนังไปนำเนาะเรื่องหนังคายอ้อไปนำเฮาก็สิหาเบิ่งโอ้ยอยากเบิ่งแฮงตื่นเต้นแฮงอยากไปเบิ่งแฮงโรงหนังคือสิเต็มคือสิเต็มคักเต็มแน่คือสิล้นพู้นแหละ เพราะว่าเป็นหนังเรื่องแรกเลยของวงการหมอลำของประเทศไทย แล้ววงการหมอลำนี่ก็คือช่วงนี้เป็นกระแสแฮง ใครๆก็อยากเข้ามาทำข่าวหมอลำขนาดอ่าแต่ละสื่อสำนักเนาะพี่น้องสำนักสื่อทั้งประเทศทั่วประเทศไทยนะ ที่ดังๆนะข่าวไทยรัฐข่าวสดอะไรนะช่องสามช่องเจ็ดช่องเก้าหลายๆช่องนะก็ยังอยากมาเฮ็ดข่าวหมอลำละกะ หนึ่งในนั้นก็คือสาวน้อยเพชรบ้านแพงมีข่าวแทบทุกวัน สื่อเกี่ยวกับหมอลำเกี่ยวกับเพลงเกี่ยวกับอะไรเนี่ย มาเฮ็ดข่าวอ่านสาวน้อยคุมมือต้องมีข่าวลงคุมมือเกี่ยวกับสาวน้อย เนาะพี่น้องเนาะอ่ะพี่น้องก็สิเห็นอยู่เนาะพี่น้องที่สุดสุดยอดสุดยอดของผู้บริหารดีเด่นแฟนคลับบางซี่ เอฟ ซี ผมเพิ่นว่าสุดยอดหมอลำค่ะ สุดยอด อ่าหน่วยกล้าด้านหน้าของวงที่ทดลองหลายอย่าง ก่อนคนอื่น และประสบความสำเร็จด้วยคนนี้บอกใช่ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆด้วยจ้า ที่สุดค่ะพี่น้อง ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆ เฮงเฮงปังปังๆครับบอสโจ สุดยอดไปเลยมีแต่เรื่องดีๆเข้ามา ใช่ค่ะ มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาแล้วมื้อนี้ก็ให้โชค เอฟ ซี ทั่วประเทศไทยป๊าด เอฟ ซี เพิ่นคือผู้โชคเพิ่นคือสิดีใจแฮงเนาะแล้วที่นี่บ่ได้ว่าแค่งวดนี้เด้พี่น้องหลายๆงวดที่ผ่านมา ให้โชคทั้งพ่อทั้งลูก ให้โชคมาตลอด ทั้งน้องอุ๋งอิงทั้งพ่อโจทั้งบอสโจ เพราะว่าคนไทยเฮาก็อยู่กับความเชื่อเนาะพี่น้องเนาะสาวกูก็ยังเชื่อซื้อทุกงวดมีงวดนี้ละโชคดีนำอุ้ยดีใจแฮงค่ะพี่น้องผู้ใดอะผู้ใดมีโชค มีลาภนำบอสโจกับน้องอุ๋งอิง คอมเมนต์มาได้เด้อค่ะ มีโชคคือเฮาบ่มื้อนี้สาวกุ๊กโชคเด้อเด้อค่ะ โชคดีเลยเด้อค่ะพี่น้องอะสำหรับมื้อนี้ก็มา วันนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารไว้เพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวค่อยไปต่อกันคลิปอื่นนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยผู้ใดโชคดีพี่น้อง ไปแล้วค่ะ